การตื่นเช้าของน้องพีท กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ มีเด็กชายชื่อพีทที่มักจะตื่นสายทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นวันเรียนหรือวันหยุด พีทจะนอนหลับสบายจนแม่ต้องมาเรียก หลายครั้งกว่าจะตื่น วันหนึ่ง แม่ของพีทก็พูดกับเขาว่า พีทจ๋า วันนี้เราลองตื่นเช้ากันนะ เผื่อจะมีเวลาเล่นสนุกมากขึ้น พีทขยี้ตาแล้วบอกว่า แม่ครับ แต่พีทยังอยากนอนอยู่เลยครับ แม่ยิ้มและบอกว่า ถ้าเราตื่นเช้า เราจะได้ทำหลายอย่าง ทั้งทานอาหารเช้า เล่นกับเพื่อนๆ และยังมีเวลาทบทวนบทเรียนก่อนไปโรงเรียนอีกนะ วันถัดมา พีทลองตั้งนาฬิกาปลุกให้ดังตั้งแต่เช้า และตื่นขึ้นมาด้วยความท้อใจเล็กน้อย แต่ก็ได้ทำตามคำแนะนำของแม่ เมื่อพีทลุกขึ้นมา เขาก็เห็นแสงแดดยามเช้า ที่อ่อนนุ่มส่องเข้ามาในห้อง พร้อมกลิ่นหอมของอาหารเช้าที่แม่ทำไว้ให้ พีททานอาหารเช้าจนเสร็จ แล้วก็มีเวลาไปเล่นกับสุนัขตัวโปรดของเขาที่สวนหลังบ้าน พอเล่นเสร็จ เขาก็รู้สึกสดชื่น และพร้อมที่จะไปโรงเรียน พีทเข้าโรงเรียนด้วยรอยยิ้ม และรู้สึกมั่นใจว่าเขาเตรียมตัวมาดี วันนั้นเขาทำการบ้านเสร็จไว เพราะเขามีเวลาว่างหลังจากโรงเรียนไปทำสิ่งที่ชอบ เมื่อวันนั้นสิ้นสุดลง พีทเข้าใจแล้วว่าการตื่นเช้าไม่เพียงแต่ช่วยให้เขามีเวลามากขึ้น แต่ยังทำให้เขารู้สึกมีพลังและพร้อมที่จะทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ตอนเย็นเมื่อกลับถึงบ้าน พีทยิ้มและบอกแม่ว่า แม่ครับ พีทชอบตื่นเช้าแล้วครับ เพราะมันทำให้พีทได้ทำสิ่งที่สนุก และเรียนรู้ได้ดีมาก แม่ยิ้มและบอกว่า ดีมากเลยพีท การตื่นเช้าทำให้เรามีเวลามากขึ้น และสามารถใช้เวลานั้นให้เกิดประโยชน์นะลูก ตั้งแต่นั้นมา พีทก็เริ่มตื่นเช้าทุกวัน และเขาก็มีความสุขที่ได้ทำสิ่งต่างๆ ทั้งในโรงเรียนและที่บ้านมากขึ้น